สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 17 เดือน 2 ปี 65 ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับงวดนี้ก็ออกวันที่ 17 อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตรงกับวันมาฆะเนาะค่ะ เฮียนันมาแล้วค่ะ เฮียนันมาแล้ว เฮียนันนี่ก็หลุดห้างวดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หกงวดแล้วเนาะ บ่เป็นหยังค่ะ ตามต่อกันใหม่ค่ะ ถ้าเข้าก็เข้าติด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 กันเลย ค่ะหลุดก็หลุดติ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 ดกันเนาะค่ะเนาะ วันนี้ค่ะให้มาหนึ่งหางกับสองหางค่ะพี่น้องค่ะ สามตัวกับสองตัวเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเฮียนันเด้อค่ะเด้อ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนทาง YouTube ทางช่องยายวันพาส่องเลขได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ 853 44 มีแค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะ เฮาก็ตัดซื้อเอาเนาะค่ะเนาะ 85 58 53 35 แล้วก็ 44 ค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิได้หาหางหาตัวเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ต่อไปเป็นเลขสองตัวบนล่างเนาะค่ะเนาะ เจ้านี่นี่เข้าดูเข้าบ่อยคือกันเด้อค่ะเนี่ย ไอตัวป้ายสีเหลืองๆนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดเห็นก็สิจำได้เนาะจ้ะเนาะ ว่าเลขดีเลขเพิ่นเดินดีค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วก็เข้า 30 แคปไว้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ว่าแม่นเอาลงให้ FC เบิ่งอยู่เด้อค่ะเด้อ วันนี้ก็เอามาให้เบิ่งอีกค่ะพี่น้องค่ะ ตัวน้อยๆบ่เห็นเฮ็ด ตัวใหญ่ๆให้เห็นสีแดงๆเลยค่ะ 47 57 46 56 45 55 49 แล้วก็ 59 เด้อค่ะเด้อ เลขแปดตัวแปดหาง ซื้อไปกลับบนล่างค่ะพี่น้องค่ะ งวดก่อนนี่ก็เข้าล่าง งวดก่อนหน้านั้น 29 ก็เข้าล่าง 39 ก็เข้าล่าง ก่อนหน้านั้น 35 เข้าบนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นของพี่ควายคนโก้ค่ะ พี่ควายคนโก้ อันชุดนี้นะมีอยู่สี่หาง ให้ 45 40 41 48 และเลขหกหางเนาะค่ะ เลยมีอีกชุดหนึ่งเด้อค่ะ สำหรับพี่ควายคนโก้นี่ งวดก่อนนี่ก็เข้า 03 งวดก่อนหน้านั้นก็เข้า 59 ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาชมค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะจ๊ะ